วันนี้แม่ฝนจะมาชวนทำเมนูบ้านๆ แต่บอกเลยนะคะว่าอร่อยแล้วก็เปลืองข้าวมากๆเลยค่ะ เมนูแกงขนุนอ่อนใส่ซี่โครงหมู น้ำแกงสีสวยๆ กลิ่นหอมๆแบบนี้ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลย พริกแกงนำไปปั่นแป๊บเดียว เวลานำไปแกงก็จะได้สีน้ำแกงสวยๆแบบนี้แล้วค่ะ ว่าแล้วก็ไปลงมือทำกันเลย วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีดังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ฝนจะแปะอัตราส่วนไว้ที่คลิปเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปรับเพิ่มลดส่วนไหนก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะทุกคนค่ะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นเราจะนำซี่โครงหมูล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ พอได้ซี่โครงหมูเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะนำขนุนอ่อนนะคะ วันนี้แม่ฝนซื้อแบบที่เขาหั่นแล้วก็ล้างมาให้เรียบร้อยแล้วนำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ในส่วนของแกนขนุนนั้นเราจะไม่ใช้นะคะ เพราะเวลาต้มไปเนี่ยก็จะแข็งแล้วก็ไม่อร่อยนั่นเอง ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ ต่อไปก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ ถ้าไม่อยากให้ขนุนดำสามารถนำขนุนนะคะ ไปแช่ด้วยน้ำเปล่าที่ผสมน้ำเกลือ หรือว่าน้ำเปล่าที่ผสมน้ำส้มสายชูก็ทำได้เช่นกันค่ะ ขนุนของเราจะเป็นสีขาวๆไม่ดำเลย ต่อไปก็ต้มน้ำนะคะ พอน้ำเดือดก็นำซี่โครงหมูไปต้ม ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที ถ้าเกิดว่ามีฟองแบบนี้ก็ตักทิ้งได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำขนุนที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปต้ม เราจะต้มพร้อมกันเลยนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ 20 นาทีค่ะ เบื้องต้นนะคะ ให้หมูเริ่มมีความสุกแล้วก็นุ่มรวมถึงขนุนด้วย ช่วงระหว่างรอเราก็จะมาหั่นใบชะพลูกันค่ะแม่ฝนจะนำใบชะพลูล้างทำความสะอาด เลือกเอาเฉพาะยอดอ่อนๆ หั่นซอยเล็กๆแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นชะอมค่ะ เด็ดยอดอ่อนๆเช่นกัน แล้วก็หั่นตามชอบ ต่อไปก็จะเตรียมในส่วนของมะเขือเทศแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปปั่นพริกแกงกันค่ะ ส่วนผสมของพริกแกงก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็ข่านะคะ เติมน้ำลงไปหน่อยจะได้ปั่นง่ายๆ เรื่องของความละเอียดของพริกแกงสามารถปรับตามชอบได้เลยนะคะ แม่ฝนก็จะปั่นจนละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้เนื้อพริกแกงประมาณนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กะปิลงไปนะคะ แล้วก็ปั่นอีกครั้งหนึ่ง พอทุกอย่างเข้ากันดี ก็จะได้พริกแกงสำหรับแกงแล้วค่ะ แล้วเราก็จะกลับไปดูซี่โครงหมูแล้วก็ขนุนที่เราต้มเอาไว้ ตอนนี้นะคะ ซี่โครงหมูแล้วก็ขนุนสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะไปแกงกันแล้วนะ เราจะตั้งหม้อหรือกระทะก็ได้ เติมน้ำมันลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็จะนำพริกแกงที่ได้มาผัดให้หอมเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะ หรือถ้าใครไม่ใส่น้ำมันก็ทำได้เช่นกันนะคะ พอผัดจนหอมแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้เลย ใส่น้ำเปล่าประมาณ 1-2 ลิตรค่ะ เพราะว่าเราต้มอีกสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวน้ำจะงวดขึ้นนะคะ เราก็ใส่ซี่โครงหมูแล้วก็ขนุนที่เราต้มเอาไว้ลงไป ต่อไปปรุงรสได้เลยค่ะ การปรุงรสก็จะมีผงปรุงรสตามด้วยผงชูรสแล้วก็น้ำปลาร้า แต่ถ้าใครไม่ทานผงชูรสแล้วก็น้ำปลาร้าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็จะใส่มะเขือเทศตามลงไป ต้มต่อไปอีกสักพักหนึ่งประมาณ 20-30 นาที แล้วแต่ความชอบนะคะ แม่ฝนจะต้มต่อไปประมาณ 20-30 นาทีค่ะ กะว่าให้ขนุนแล้วก็ซี่โครงหมูเนี่ยแบบสุกนุ่มละลายในปากเลย ทีนี้นะคะเราก็จะใส่ใบชะอมแล้วก็ใบชะพลูที่เราเตรียมเอาไว้ลงไป ตอนนี้แกงขนุนของเรากลิ่นหอมแล้วก็สีสวยมากๆเลยค่ะ พอชะอมแล้วก็ใบชะพลูสลดก็ปิดเตาได้เลย เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูแกงขนุนอ่อนใส่ซี่โครงหมูที่หน้าตาดีๆ พร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆแล้วค่ะ ถ้าเกิดบ้านไหนมีสูตรที่ไม่เหมือนกันนะคะ สามารถแชร์กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าดีแล้วก็มีประโยชน์แม่ฝนฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย